ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบทานช็อกโกแลตสอดไส้คาราเมล มันคนน่ารัก เด็ดเดี่ยว และใครๆก็อยากอยู่ใกล้
นี่แหละค่ะแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราสวัสดีน้องปุ๊กกี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ขอต้อนรับสู่รายการผู้หญิงถึงผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
เนาะแล้วเหล่านี้นะคะคุณผู้ชมขาก็คือผลงานของน้องปุ๊กกี้
อ๋อ
นะเป็นตุ้มหูที่แต่ละคู่เนี่ยนะคะ ใส่แล้วแซ่บ ไม่ต้องใส่อย่างอื่นเลย
ฮะ
น้องปุ๊กกี้ค่ะไม่
ฮะ
ไม่ต้องใส่อย่างอื่นเลยเหรอคะ
หมายถึงว่า ไม่ต้องใส่
แซ่บแน่อย่างนั้นอะแซ่บแน่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องใส่เครื่องประดับแบบอื่นๆเลย
คิดคิดเหมือนกัน
แค่เสื้อผ้าและตุ้มหูคู่เดียวนะคะ
ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะแค่ใส่ต่างหูอย่างเดียวแล้วก็ถ่ายแค่นี้ได้เลย
อ๋อ
เออ
ก็แซ่บแล้ว
ก็ได้อีกนะคะน้องปุ๊กกี้เป็นเจ้าของแบรนด์ตุ้มหู
ค่ะ
Monster Ears ตอนนี้คุณผู้ชมขาขายดีมากๆในโลก
ใช่ค่ะ
อืม
ออนไลน์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำไมถึงคิดจะลุกขึ้นมาทำตุ้มหูแบบนี้เมื่อก่อนนี้เป็นสไตลิสต์ค่ะ
ใช่ค่ะก็แบบเป็นคนชอบต่างหูเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
สนใจใน accessory jewelry อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นคนที่ขาดต่างหูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยต้อง
อืม
อืม
ใส่เพราะแบบเป็นคนผมสั้นก็อยากจะให้มีลูกเล่นอะไรตรงนี้ก็เลยแบบอ่ะใส่ต่างหูแล้วเป็นคนที่ชอบแบบต่างหูแบบแปลกๆเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วทำไมน้องปุ๊กกี้บอกว่าเนี่ยค่ะเอ่อถ้าจะใส่ตุ้มหูของหนูเนี่ยนะคะใส่แค่ตุ้มหูคู่เดียวอยู่เลยแซบไม่ต้องใส่เครื่องประดับแบบอื่นๆยังไงคะ
ก็แบบบางคนแบบอาจจะไม่ได้แต่งตัวแรงอะไรมากใช่ไหมคะก็แบบอาเจอต่างหูบุกกี้เข้าไปก็ แซบแล้วก็ดูจากสีสันดูจากว่าชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แบบเปรี้ยวได้แล้วไม่ต้องแบบไปใส่อะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยแต่บุกกี้เป็นคนที่ชอบแต่งตัวอยู่แล้วพอใส่เข้าไปก็จัดเต็มไปเลยทีนี้
ค่ะ
อืม
แซบไปเลย
เหมือนตุ๊กตาเลยอะ
เนอะแล้วจุดเด่นของเครื่องประดับหรือว่าตุ้มหูนะคะซึ่งเป็นฝีมือการประดิษฐ์ของน้องปุ๊กกี้เนี่ยอยู่
อืม
ค่ะ
ตรงไหน
ก็แบบว่าเป็นคนที่ชอบสีสันนะคะแล้วก็แบบว่าชอบเด็กๆเงี้ยเวลาเล่นกับเขาจะมีของเล่นอย่างอันนั้นนะคะพี่พี่ไก่เนี่ย
ค่ะ
อันไหนคะ
อันไหนเนาะ
จิ๊กซอว์
อันนี้เหรอ
อ่า
นี่อย่างจิ๊กซอ
อ่าโอเค
ว์แบบ
เดี๋ยวพี่ไก่ช่วย
ใช่
ค่ะ
ก็แบบว่าเอามาต่อกันจริงก็ต่อกันอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็แบบแบ่งแยกออกมาอะไร
ค่ะ
อ่ะ
อย่าง
คือ
แยกอย่างพี่
เงี้ยอันนี้ก็เล่นได้
ถ้าใคร ใครมีเพื่อนรักอ่ะ
อ่า
นึกออกไหมก็เอามาตอกแบบเหมือนแบบของเธออันนึง่ของฉันอันนึงเอาไปใส่แบบเป็นข้างเดียว
เออ เออใช ค่ะ ก็เล่นกันนี่คือจุดเด่นของงานปุกกี้ค่ะก็จะแบบเล่นกันสนุกสนานเป็นของเล่น
นี่พี่บุ๋มทางนี้พี่บุ๋มทางนี้ เออ คือเหมือนว่านอกจากจะเป็นเครื่องประดับได้แล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนของเล่นเล็กๆให้กับเราได้ด้วยเนาะ
ใช่ ใช่อย่างคู่นี้นะคะเป็นคอลเลกชันอีกคอลเลกชันหนึ่งแบบก็แบบเป็นของเล่นของเด็กก็ติดกันอย่างนี้
ค่ะ อ๋อเห็นไหมล่ะ
ใช่ ก็แบบ
เออเออน่ารักเลย
แบบสีนู้นสีนี้บางคนก็ใส่สลับสีนะหรือว่าสีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วก่อนที่น้องพุกกี้จะลุกขึ้นมาทำตุ้มหูประดิษฐ์ตุ้มหูนะคะ
ค่ะ
handmade แบบเนี้ยไม่กลัวเหรอว่าวัสดุของเรานี่มันแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครจริงๆคิดว่าจะมีคนซื้อเหรอคะ
ค่ะ
มีค่ะก็คือแบบว่าเป็นคนที่แบบชอบแต่งตัวแล้วกลุ่มคนก็จะเป็นกลุ่มเดียวๆกับเราอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าเออเห็นเราใส่ต่างหูแปลกๆอย่างเงี้ยก็แบบเออซื้อที่ไหนคะอ๋อพี่ทำเองอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มเริ่มแบบเอาทำเองเขาก็เลยแบบอยาก
อืม
ซื้ออยากแบบอ๋ออยากทำให้หนูบ้างสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเริ่มจากตรงนั้นนะคะ
อืม
อืม
ค่ะ เห็นบอกว่าตอนนี้มีอยู่ตั้งแปดคอลเลกชันเลยเหรอคะเป็นคอลเลกชันอะไร
ใช่ค่ะ
winter summer อะไรแบบนี้ป่ะคะสปริง
<laughs> ไม่ก็จะเป็นแบบของเล่นก็จะเป็นหลอดได้ก็เป็นเจ้าหญิงหลอดได้
เออ
Jigsaw Girls นะคะแล้วก็แบบ
อืม
เป็นกระดุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนเจ้าหญิงหลอดได้เดี๋ยวนะไปทีละอันนะตัวเอง่โทษทีนะคะ
นี อันนี้ค่ะ
อ่าเจ้าหญิงหลอดได้อ่าเดี๋ยวพี่เกดช่วยยกนะคะปึ้ง
คู่นี้ค่ะ
โอ้ยเจ้าหญิงหลอดได้จริงๆทำจากหลอดได้ค่ะ
อ่า มันคือหลอดได้
งี้งี้งี้
ใช่ค่ะ
อ่า
ตี
ที่เลือกวัสดุแบบนี้ก็เพราะว่ามัน
น่ารักเนาะ
นี
เบาไงคะ
อ่
่
เป็นคนที่ชอบใส่แบบ
า
เป็นหลอดได
ชิ้นใหญ่ๆแต่ปัญหาที่เกิดคือมันหนักมาก
้
อืม
ก็เลยจะออกแบบยังไงให้มันแบบน้ำหนักเบาใส่ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยไม่ทรมานหูเท่าไหร่
อืม
อ๋
อ๋
<laughs> ใช่ค่ะ
อ
อ
เข้าใจคนใส่ตุ้มหูของเราด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ
เนาะ
เออเลิศอยู่นะ
อ่าเป็นอย่างนี้นะแบบไหนฮิตที่สุดสาวๆสั่งซื้อเยอะมาก
ค่ะ
ใช่ก็เจ้าเจ้าหญิงหลอดได้นี่แหละค่ะ
อะไรอย่างนี้ อ๋อมาแรงสุดนะนางแซงโค้งมาเลย
ใช่เขาบอกว่าใช่ ใช่ค่ะ
แล้วที่หนูใส่อยู่นี่เป็นอะไรคะ
อันนี้อะค่ะเป็นไม้นักรบค่ะจะเป็นแบบว่าเป็นหุ่นยางอันนั้นนะคะ
จ้ะ ไม้นักรบ
ค่ะอ๋อ
ที่อยู่ข้างในอะค่ะหมุนออกมาเล่น
อ๋อ
มันคือของเล่นโบราณอะเอาของเล่นมาทำ
ใช่
เข้าใจละเพราะพี่เกดก็ดูคือแบบไซส์มันเหมือนใกล้ๆกับเจ้าหญิงหลอดได้แต่ว่าเจ้าหญิงหลอด่ได้ตอนนี้ฮิตสุด
ใช่ค่ะ ใช ใช
ทำไมอ่ะบอกได้ไหมว่าทำไมผู้หญิงจึงจึงชอบเจ้าหญิงหลอดได้
่ สงสัยคงเป็นเพราะเป็นหลอดได้ค่ะ <laughs> แล้วเหมือนแบบแต่งแปลกอะไรอย่างเงี้ยเออเขาเหมือนว่าส่วนใหญ่บอกเอ้ยคิดได้ไงแบบเอาหลอดได้มาทำต่างหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แปลก อ๋อ
จริงเนาะ
ใช่ตอนแรกเขาก็คิดว่าเป็นหลอดได้แล้วเขาคิดว่าบุกกี้เอาแบบ เอาได้ออกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วแบบเราเราเห็นของเล่นนี้มันเป็นหลอดได้นะไว้เสริมทักษะเด็กอะค่ะสี
ค่ะ
อ่า
เหลืองสีน้ำเงินสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ็บหูแม้เวลาใส่
อืม
ไม่นะคะ
อืม
มันก็มีหลายแบบแบบว่าหนีบหู
คือตัวเองก็สามารถประยุกต์คือเขาเรียกดี
ใช่
ไอ วาย จนมันแบบใช้ได้จริงอ่าโอเค
ใช่ค่ะ
ค่ะในการขั้นตอนการประดิษฐ์ตุ้มหูแต่ละคู่ของน้องปุ๊กกี้เนี่ย
จ้ะ
ค่ะ
น้องปุ๊กกี้ทำเองทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ทำเองคนเดียวทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
ออกแบบเองคิดเองทำเองค่ะ
ใช่พี่ชอบคู่นี้
ค่ะแล้วช่วยเล่าให้พวกเราฟังเพิ่มเติมถึงเรื่องของแรงบันดาลใจจินตนาการไม่ธรรมดานะน้องปุ๊ก
ค่ะ
ค่ะ
กี้อ่ะเนาะ
<laughs> ก็เป็นคนที่แบบว่าอย่างแบบเคยเป็นครูสอนศิลปะเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเล่นอยู่กับเด็กๆแล้วคือเขาก็จะมีของเล่นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ก็แบบเออเนี่ยแบบครูมาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เฮ้ยมันน่ารักอ่ะมันแบบมีอะไรแบบสร้างสรรค์ไปเรื่อยๆเราก็จินตนาการตามเขาเราก็เลยแบบเฮ้ยเราเป็นคนชอบต่างหูเอาอันนี้มาทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อ๋อ
แล้วมันสีสันด้วยอะไร
ม
ค่ะ
อย่างเงี้ย
คือขโมยของเด็กที่กำลังสอนอยู่นี่แหละ
<laughs>
ครูขอยืมหน่อยนะ
แล้ว
เออ
<laughs>
ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะก็แบบ
เห็นว่ามีเกี่ยวกับเรื่องของความทรงจำในวัยเด็กด้วยที่นำมาใช้
ใช่ค่ะแบบอย่างเจ้าหญิงหลอดได้คือเหมือนแบบเราเราเห็นหลอดได้คืออ่าเรา นิทานอะไรอย่างเงี้ยตอนวัย
ค่ะ
ค่ะ
เด็กอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาทำติดโบติดอะไรไปอะก็เหมือนเป็นจินตนาการไปเรื่อยๆอะไรอย่าง
อ่า
อ๋
เงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้ถ้าอ่าถ้าดูจากสีหรือว่าดูลักษณะแล้วเนี่ยมันค่อนข้างใส่ยากนะ
อ
อ่า
คือถ้าใส่แบบมนุษย์สองคนเนี้ยเรามีเทคนิคในการ mix and match ยังไงบ้างอะคะกับต่างหูของเรา
อย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้ก็ได้แล้วเนี่ยค่ะชิ้นใหญ่ก็ไม่ต้องแบบว่า
เห็นไหมคะ
mix match อะไรมากอย่างบางคนแบบใส่ชุดสีชมพูก็เลือกสีสีชมพูได้ส่วนใหญ่จะเป็นสีสันอยู่แล้วดึงสี
อ่า ค่ะ
ค่ะ
นั้นออกมาให้เข้ากับชุดได้ค่ะ
คือสองข้างไม่ต้องเหมือนกันก็ได้ใช่
อ่า
ใช่
ไม่ไม่ไม่แต่พี่ว่าปูแต่พี่ว่าปูคนควรจะเหมือนกันนิดนึง
ไหมคะ
อันนี้คือแนวสุดๆเลยค่ะ
คือ
ไม่ไม่เราไปไปมันจะเหมือนเหมือนเหมือนมีไอ้ฟักอะ
อะไรคำพิพากษาใช่ไหม
มันควรเลือกนิดนึงเออนั่นแหละเนี่ยเออใส่ข้างเดียวกันเงี้ยโอเคเก๋
เออ เออ เออ
เอออย่างงี้
คือคือใส่ไม่เหมือนกันได้แต่คือเลือกนิดนึงให้มันดู
นะ
ใช่ใช่
แบบไปทางเดียวกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
โทนใช่
แล้วแล้วอย่างสไตล์อย่างสไตล์ของของพี่ปุ๊กกี้นี่คือมันเป็นสไตล์แบบไหนคะ
อืม
เป็นเหมือนแบบว่า แบบโลลิต้าอะไรอย่างนี้ด้วย
อื
อืม
ม
สาวๆแบบว่าความฝันจินตนาการแฟนตาซีหน่อยอะ
อ๋อ
อ
ค่ะ
ค่ะ
ืม
เห็นน้องปุ๊กกี้บอกพี่นะว่า สาวคนไหนที่เลือกใส่ตุ้มหูของน้องปุ๊กกี้จาก Monster Ears
ใช่ค่ะ
อ
คือสาวที่แซ่บไง
ืม
ใช่
คะ
แล้วพี่พี่ว่ามันแซ่บไหมอะคะเห็นเจ้าของใส่เข้าไปเราก็แบบแซ่บเลยทีเดียว
มาค่ะแซ่บ แซ่บ
พูดเลยแซ่บ
ไม่ต้องแบบ
เมื่อเมื่อสักครู่นี้ก็บอกไปแล้ว
แซ่บเลย
Monster Ear ก็คือที่หูเขานะแล้วเป็นตุ๊กตาหุ่นตุ๊กตาผู้ชายที่ทำจาก
เออ ค่ะ
อืม
ตุ๊กตาอย่างนี้อย่างนี้ปึ้งปึ้งปึ้ง
ใช
อืม
ปึ้ง่
เออ
อ่ะแล้วชิ้นที่น้องบูมกำลังใส่อยู่นี่ทำจากอะไรคะ
นี่อันนี้เป็นแบบว่ากระดุมค่ะ
เฮ้ยอันนี้สวย
น้องบูม
ใช่ต่อยอดมา
สวย
กระดุม
จากพวกแบบหลอดได้กระดุมอะไรอย่างเงี้ย
สวยอันนี้สวย
ค่ะ
เฮ้ยตรงไหนอะทำไม
มาก
เนอะ
มองไม่เห็นอะ
ดูดีมีราคา
อ้าวก็แน่นอนก็เหมาะกับคนอย่างดิฉันนะคะ
อันนี้แล้ว
พี่เก๋ก็มองพี่เก๋มองอย่างที่ปูใส่กับบูมใส่แล้วอย่างของน้องน้องน้องปูนี่ก็เป็นกระดุมไหม
อันนี้ ใช่ค่ะรู้สึกว่าไงมันไม่หนักใช่ไหมคะพี่
อ๋อ
ไม่หนักค่ะ
ไม่หนัก
อันนี้คือข้อดีของต่างหูโปเก้ใช่ค่ะ
เหรอ เออแต่
อ๋อ
ชิ้นใหญ่อะคือว่าใช้วัสดุ
เขาเข้าใจทำ
ใช่ใช่
อุปกรณ์ที่เบา
ถ้าพี่น่าดูแต่ตาจะนึกว่าค่อนข้างหนัก
ค่ะ
โอ้ไม่หนักค่ะ
ไม่หนักใช่ไหมคะ
ไม่หนัก
หูปูนยานมากนะคะ
อืม อ่า
คือถ้าเกิดว่าหนักปุ๊บมันจะอย่างนี้เลยค่ะอันนี้ยังอยู่ได้
จริงค่ะ confirm ค่ะว่าหูพี่ปูยานมาก
อ้าว
confirm
หูอย่างเดียวนะคะหูค่ะหู
ค่ะ
นอกจากกระดุมได้ตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาที่ผู้ชายเล่นนะคะแล้วก็จิ๊กซอว์แล้วมี
ค่ะ
ใช
อะไรอีกบ้างที่มา
่
เออ
ประดิษฐ์ที่วัสดุเอามาประดิษฐ์เป็นต่างหู
ก็ตอนนี้นะคะก็ยังอยู่แบบในช่วงของแบบตัวรีดเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋
เธอรีดเสื้อ
ใช่
อตัวนี้เสื้อ
ใช่อย่างนี้ค่ะนี่ค่ะนี่
อ๋ออ๋ออ๋ออย่างนี้ไงอย่างอย่างเนี้ย
อ๋
ค่ะ
อันเนี้ยจริงๆแล้วคือต้องไปรีดทับกับ
อ
ใช
เสื้อเอาเตารีด่รีดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
โอเคก็มาอย่างนี้ใช่
ชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
อืม
ว่างๆจะเอามือกอกซะหน่อย
เออเขาแบบว่า
<laughs> เดี๋ยวเป็นคอลเลกชันใหม่ค่ะ
นี่ คอลเลกชันใหม่
จินตนาการไม่มีแบบไม่มี limit จริงๆเนาะ
แค่มองว่าแบบวัสดุเบาแค่นั้นเองค่ะอะไรที่มัน
แล้วคน
ค่ะ
วัสดุเบาบ้าง
อะไรที่เบาก็นำมาใช้ได้ทั้งหมดเลยแล้วคนส่วนใหญ่ที่ซื้อผลงานของน้องปุ๊กกี้ไปเนี่ยสะสมหรือว่าใช้จริงๆคะ
อ๋อใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
มีทั้งลูกค้าที่สะสมด้วยนะคะพี่นีนาก็แบบว่า
อืม
อันไหนเอาบ้างคะพี่ปุ๊กกี้ตามซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
คือจะเป็นกลุ่มคนเดียวกันแล้วก็พวกต่างชาติ
อืม
อืม
ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอืม
อืม
จีนอะไรอย่างเงี้ยเขามาเมืองไทยเขาก็จะมาสั่งทีแบบสี่สิบถึงห้าสิบคู่อย่างเงี้ยค่ะ
โอ
อืม
เคยอุ้ยตายละ
ใช่ทีเดี
้
แซ่บมากเลยดูในนั้น
ยวเจ้าเดียว
ค่ะ
สิตายแซ่บมากอ่ะ
ที่แบบใส่นะ
เนาะ
ต้องต้องต้อง ทำหน้าแบบนี้ด้วยใช่ไหมตอนถ่ายอ่ะ
เฮ้ยคือแบบเกาแบบเกาหลีญี่ปุ่นมั่งเคยแบบเดินไปไหนแล้วแบบเฮ้ยต่างหูเราอะไรอย่างเงี้ยมีไหมเห็น
มีมีมีค่ะ
เนาะ
เหรอ
ใช่ค่ะแบบเขาก็มาเพราะว่าเขาชอบในสไตล์เราเขามา
ค่ะ
อ่า
ติดตามในไอจีอย่างเงี้ยค่ะพอเรา
อ่า
เห็นเราขายต่างหูเขาก็แบบอยากซื้ออะไร
ค่ะ
อ่
อย่างเงี้ยค่ะ
แพง
า
ที่
ไหมอ่ะเอออยากรู้อ่ะ
อืม
อันนี้คู่นั้นก็หกร้อยค่ะ
อ๋
โอ
ใช่
้
อืม
เออเลิศอยู่อ่ะ
ค่ะ
สตาร์ทที่สามร้อยถึงหกร้อยบาทค่ะ
ก็ไม่แพงเนาะ
ค่ะ
เห็นน้องปุ๊กกี้เล่าให้พี่นะฟังนะคะว่าตอนที่อยากจะผันตัวจากสไตลิสต์มาเป็นคนที่ประดิษฐ์ตุ้มหูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนของเรามีไม่เยอะ
ไม่เยอะเลยค่ะ
ต้นทุนหลักๆคือไอเดียนะคะเริ่มต้นด้วยเงินหลักพันหลักหมื่นหรือยังไงคะ
ใช่ค่ะ หลักพัน หลักพันค่ะพี่นา
ค่ะ แล้วทำไมถึงกล้าทำไมกล้าที่จะลุกขึ้นมาทำแบบนี้
คือบุ๊กกี้เป็นคนที่ชอบอิสระชอบงานศิลปะ
อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ม
จินตนาการแล้วแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่ในกรอบเหมือนแบบไม่ชอบสแกนนิ้วไม่ชอบตอกบัตร
อื
<laughs> เหมือนแบบว่าชอบแบบอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่าหาอะไรทำแล้วเราบวกเราเราชอบต่างหูเราทำตอนแรกก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ทำอันนี้ไปด้วยแล้วอยู่วันหนึงก็เหมือนแบบกิจการเหมือนธุรกิจเหมือนคนสั่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
ม ค่ะ ค่ะ
มันเกิดความมั่นใจขึ้นแล้วบวกกับว่าเราเหมือนแบบกล้าที่จะทำเพราะว่ารู้สึกว่าเราถนัดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยออกมาทำเต็มตัวค่ะ
โอ้
คือฟังหัวใจของตัวเองแล้วก็กล้าลุกขึ้นมาทำเลย
ใช่ ใช่
เห็นตอนนี้มีมีช่องทางการจำหน่ายทาง ไอ จี Instagram แล้วก็ทาง Facebook
ใช่ใช่
เร็วๆนี้เห็นบอกว่าจะมีหน้าร้านด้วย
ใช่ค่ะก็ดูดูอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าตอนนี้กำลังสนุกกับการขายทางออนไลน์อยู่
ค่ะ
อืม
อื
ใช่แต่ก็มีลูกค้าเริ่มถามแล้วว่าแบบมีหน้าร้านไหมคะอยากเห็นผลงานอยากมาซื้ออยากมาคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ อืมตอนนี้พี่น่าแน่ใจเลยว่าสาวๆหลายๆคนนะต้องมองน้องปุ๊กกี้เป็นไอดอลแล้วล่ะสำหรับใครที่อยากจะลุกขึ้นมาทำธุรกิจของตัวเองหรือว่ามีชีวิตใหม่เป็นของตัวเองแบบที่ตัวเองต้องการแต่ยังไม่กล้าขอให้น้องปุ๊กกี้ช่วยให้กำลังใจสาวๆเหล่านั้นสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะก็คือขอให้ลองดูตัวเองนะคะว่าเราถนัดหรือ เอ่อทำอะไรอยู่นะคะแล้วคิดว่ามันแบบเต็มที่หรือยังร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังนะคะก็อย่างปุ๊กกี้เองคิดว่าแบบมันเป็นงานที่ปุ๊กกี้ถนัดมากแล้วก็แบบลองชั่งใจตัวเองรู้สึกแบบ เอาละมั่นใจเลยเดินออกมาแล้วก็กล้าทำในสิ่งนี้ค่ะแล้วก็คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จได้ในจุดหนึ่งแล้วค่ะจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอยากฝากให้ทุกคนแบบกล้าแล้วก็ลองออกมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักเท่านั้นเองค่ะถามว่ารักมากไหมถ้ารักมากออกมาเลยค่ะ
อื
อ
อืม
ืม
ม
สุดยอดนะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องปุ๊กกี้พาฝันสรานรมเจ้าของแบรนด์ตุ้มหู
ค่ะ ค่ะ
Monster Ears นะคะ
ค่
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ะ
ขอบคุณ
ค่
ค่ะสวัส
ค่ะ
ะ
ดีค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะมีร่มมอกให้ด้วย
นะ
เอาเอาเอาล่มล่มล่มลืมล่มเลยน้องปูกำลังสนุกกับการ
<laughs> ไหนเอ่ ย
ดูเพลินเลย
แต่งตัวนะคะ ปูกำลังจะแกะจากหัวเจ้าตุ๊กตานี่อยู่ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะวิสีสันเข้ากับ
อ่า
Monster Ears
ใช่
ใช่
เลย
แล้วเหมาะมากอ่ะคือต้องมีไอเดียล้วนๆเลยนะบูมดูจากลักษณะแล้วถ้าบูมเห็นหลอดได้อยู่บูมคงทำมาเป็นโบยังไงอ่ะ
ไหมล่ะ ร่มของเรานี่ฝากไปทำเป็นตุ้มหูด้วยได้ไหมคะ
โอ้อันนี้ยานค่ะ
ส่งมาให้พี่ด้วยได้ไหม
อันนี้คือยาน
อันนี้เป็นเครื่อง
หนักเหรอ
หนักมาก
หัวแล้วกันค่ะต่อยอดเป็นเครื่องหัว
อ๋อ เนี่ยเออ
เออเห็นไหมล่ะ
เห็นไหม เขายังคิดได้อะเรายังเก็บไม่ถึงเลยอะนะอะก็ลอง อุดหนุนกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ ไปแสดงความยินดีกันนะคะสำหรับแชมป์ The Voice นะคะ คนล่าสุดเลยจะเป็นใครติดตามให้ดีค่ะ
ใช่ค่ะ รวมไปถึงเดี๋ยวเราจะพาไปดูหนังแบบว่าไม่ใช่แบบแค่แบบอะไรนะเขาเรียกว่าที่จ่ายแพงๆอ่ะนอนแพแต่ว่ายังเป็นโซฟาอยู่
อ่า
ลิมู
อัน
อ๋อ
ซีนเหรออืม
นี้ไม่ค่ะ อันนี้เตียงของจริงเลยนะคะใช่
เหรอ
อืม
แล้ว
อ่า
พาคู่รักไปได้ค่ะ ที่ไหนเดี๋ยวกลับมาดูค่ะ
ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบทานช็อกโกแลตสอดไส้ผลไม้ เป็นคนชอบความตื่นเต้นเป็นชีวิตจิตใจ ตัดสินใจอะไรไปแล้วไม่มีทางเปลี่ยนใจแน่นอน